สวัสดีค่ะ มาถึงคิวของชาวราศีกุมลัคนากุมกันบ้างนะคะ มาดูซิว่าอำนาจอสูรร้ายในตัวคุณเนี่ยนะคะ จะปั่นหัวคุณได้มากเพียงไรนะคะ หรือว่าตัวคุณเองอ่ะจะหลงกลหลงอำนาจของเขาเรียกอะไรนะฝ่ายอาธรรมอ่ะให้มัน เขาเรียกอะไรนะปลุกปั่นคุณได้มากน้อยแค่ไหนมาดูกันนะคะมาขอพลังงานชาวราศีกุมลัคนากุมกันเลยนะคะ อำนาจอสูรร้ายในตัวคุณ ใบแรกเป็นพระแม่ธรณี โอ้นนทินะคะ โอ้พระแม่ศักติ พระกฤษณะแล้วก็นางโมหินีโอเค ราศีกุมนี้เก่งอยู่นะที่แม่หมอเห็นนะคะชาวราศีกุมลัคนากุมเนี่ยคุณสิ่งที่แม่หมอเห็นนะคุณมีสติ แล้วก็มีในเรื่องของปัญญาแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่ถูกอำนาจอสูรร้ายปั่นหัวเลยนะถูกเหมือนกันลุ่มหลงเหมือนกันเพียงแต่ว่าชาวราศีกุมลัคนากุมเนี่ยส่วนใหญ่นะแม่หมอต้องบอกงี้นะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีสติยั้งคิดยั้งทำเข้าใจไหมยั้งคิดยั้งทำไม่ใช่ย้ำนะ ยับยั้งได้ในอาจจะเป็นบางเรื่องบางราวหรืออาจจะได้หลายๆเรื่องเลยแบบนี้ก็ได้เหมือนกันแต่บางเรื่องที่ทำให้หลงผิดคิดผิดทำผิดมีไหมมี เพราะอะไรนะคะไพ่พระกฤษณะคือเลข6ดาวศุกร์ก็บอกแล้วเนาะดาวศุกร์คือดาวกิเลสนะคะดาวกิเลสทั้งหลายนะทั้งโลภโกรธหลงต่างๆนานาแล้วนี่68นะคะ68คือความมัวเมาลุ่มหลงเลยแหละนะความมัวเมาลุ่มหลงบางคนมันอาจจะเป็นแบ่งเป็นช่วงก็ได้ช่วงชีวิตแบบนี้ก็ได้นะช่วงชีวิตก่อนหน้านี้อาจจะมัวเมาลุ่มหลงแบบหนักมากๆบางคนดื่มเหล้าหนักแบบนี้ก็ได้เที่ยวหนักเที่ยวกลางคืน ได้หมดเลยนะคะเที่ยวกลางคืนหนักหรือว่า เรียกว่าอะไรนะ งานสีเทาก็เคยทำอบายมุขแบบเนี้ยสารเสพติดได้หมดเลยนะที่จะเป็นนะคะ บางครั้งก็มีเกี่ยวกับในเรื่องของชู้สาว การถูกยุยงยั่วยวนอะไรแบบนี้คุณอาจจะหลงง่ายลุ่มหลงง่ายแล้วติดกับดาวพระศุกร์อีกต่างหากมันบ่งบอกถึงอะไรที่เป็นความสุขเป็นความชิลอะไรที่สบายใจไปในทางโลกการเพ้อฝันจินตนาการคุณก็จะไปได้ง่ายเหมือนกันแต่แม่หมออยากจะบอกงี้มันเหมือนกับว่าอาจจะเป็นช่วงชีวิตก็ได้ นะคะ บางช่วงชีวิตอาจจะเป็นบางคนเป็นแบบเนี้ยในช่วงวัยรุ่นคือมัวเมาหนักลุ่มหลงหนักมากๆเลยแต่ณปัจจุบันเริ่มมีสติแล้วแบบนี้ก็ได้นะคะหรือมันจะมีอีกบุคคลแบบหนึ่งก็คือ มัวเมาด้วยลุ่มหลงด้วยแล้วก็มีสติด้วยในเวลาเดียวกันเข้าใจไหมเหมือนกับว่าเวลาจะไปทางมัวเมาก็ไปไม่สุดเพราะมีสติหรือมีในเรื่องของปัญญาดึงอยู่เนี่ยแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะเพราะว่าถ้ามันมีใบใดใบหนึ่งยึดหรือดึงอยู่แปลว่าตัวคุณเองสุดท้ายท้ายสุดมันก็ยังจะมีในเรื่องของจิตสำนึกผิดชอบชั่วดีอยู่เยอะแม่หมอต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะมีไพ่ พระแม่ศักติขึ้นมานะคะแล้วก็มียืนบนดอกบัวอยู่ข้างล่างอะนะคะบ่งบอกถึงในเรื่องของสติในเรื่องของปัญญาในเรื่องของการยับยั้งชั่งใจการรู้จักถูกผิดดีชั่วแบบเนี้ยบางครั้งคุณจะมีในเรื่องของตรงเนี้ยดึงเข้ามาอีกอย่างหนึ่งมีไพ่ใบนั้นไม่พอนะคะคุณมีพระแม่ธรณีขึ้นมาด้วย พระแม่ธรณีบ่งบอกอะไรบ่งบอกถึงความหนักแน่นความมั่นคงในจิตใจบางครั้งเนี่ยรู้จักในเรื่องของการยับยั้งชั่งใจไม่ให้คิดชั่วทำชั่วพูดชั่วหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นฝ่ายอกุศลกรรมฝ่ายอำนาจมืดอะไรแบบเนี้ย บางครั้งอะ อย่างที่บอกแหละคุณมีในเรื่องของความหนักแน่นพอมีความอดทนมากพอเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะสิ่งที่ดึงคุณมาทั้งหลายแหล่นะจะเป็นแบบนั้นมีโคนนทิก็มาด้วยโคนนทิก็บ่งบอกถึงความอดทนด้วยเช่นกันอดทนที่จะไม่พูดหรืออดทนที่จะพูดดีๆแบบนี้ก็ได้นะแต่ไม่ใช่ว่าคุณกลัวหรือเกรงกลัวใครนะไม่ใช่เลยนะคะเพียงแต่ คุณมีในเรื่องของสตินั่นเองอะเข้าใจไหมรู้ว่าถ้าพูดไปรู้ว่าถ้าทำไปมันจะทำให้เกิดผลเสียกับชีวิตกับคนอื่นหรือเกิดความผิดพลาดกับชีวิตของตัวเองแบบนี้หรือเป็นภัยกับตัวเองกับคนอื่นแบบนี้เนี่ยนะคะ มาดูกันต่อ อำนาจอสูรร้ายในตัวคุณนะคะ อำนาจอสูรร้าย โอ้โห เทพีแห่งโชคชะตา45อ้าวมาสิมาเจอกับนาคกาลยะนะคะ86นี่คุณมีทั้ง68และ86คุณมีตัวแรงๆ2ตัวเลยนะแต่นะคะคุณมีไพ่ที่เป็นสติขึ้นมาคือเหมือนกับว่า เดี๋ยวพูดให้ฟังแล้วกันเปิดให้จบก่อน โอ้โหราชาโชคนะคะ มีกฤษณะเหล่านางโคปี มาดูต่อ โอ้โห56นะคะเป็นนารายณ์บาลจีแม่หมอต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าชาวกุมเวลาดึงคุณไปอ่ะเดี๋ยวคุณจะกลับมาทางฝ่ายดีได้เข้าใจตรงนี้ไหม มันจะเป็นแบบนั้นเวลามัวเมาก็มัวเมาสุดเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่สุดสุดนะชาวกุมเนี่ยเวลาลุ่มหลงเวลาชั่วชั่วสุดเอาตรงๆเป็นแบบนั้นเลยเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำพูดที่พลิกแพลงการกระทำทางกายวาจาและใจแบบนี้เป็นต้นแต่สุดท้ายมันเหมือนกับว่าคุณมีตัวดึงอยู่แม่หมอมองว่าคุณมีในเรื่องของบุญเก่านะคะคุณมีในเรื่องของบุญเก่าที่คุณเคยฝึกฝนบำเพ็ญเพียรภาวนาอาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของการเจริญในเรื่องของปัญญามานะคะต่อให้คุณมัวเมาลุ่มหลงขนาดไหน สุดท้ายท้ายสุด คุณจะแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ คุณจะรู้ว่าที่ผ่านมามันเป็นสิ่งผิด หรือว่าสิ่งไม่ดีคุณจะรู้หมดเลย แล้วคุณจะเกิดปัญญาแตกฉานนะคะ มีไพ่เทพีแห่งโชคชะตาขึ้นมาเป็นดวงธรรมจักรขึ้นมาเลย ไม่ธรรมดานะแม่หมอบอกเลยนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา บางคนนะอดีตอาจจะเคยเป็นโจรก็ได้ อาจจะเคยเป็นคนติดยา เป็นคนมั่วต่างๆนานา แต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดอาจจะมาเป็นนักบวช แม่หมอพูดอย่างนี้เลยนะ อาจจะมาเป็นนักบวชผู้ประพฤติผู้ปฏิบัติธรรมผู้เป็นรู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมความเป็นจริงของชีวิต แล้วอาจจะได้เป็นถึงขั้นแบบครูบาอาจารย์สอนหรือว่าเผยแพร่คนอื่นแบบนี้ได้เลย นะคะ เวลาคุณมาทางขาวคุณก็ขาวสุด คุณเป็นแบบนั้นเหมือนคุณมีตัวดึงอ่ะ คุณไม่ใช่แบบลุ่มหลงมัวเมาแบบจมดิ่งไปซะทุกสิ่งทุกอย่าง คุณมีไพ่ราชาโชคขึ้นมาแม่หมอมองว่า อย่างที่แม่หมอพูดเลยว่าคุณมีในเรื่องของเนี่ยนารายณ์บารจีด้วย คุณมีในเรื่องของการเจริญปัญญามาตั้งแต่อดีตชาติ จนทำให้ว่าเวลาคุณเกิดมาพบชาติใดก็ตาม ความลุ่มหลงมัวเมามันมีอยู่ มันมีอยู่ มันอาจจะยังหนักอยู่ แต่ฝ่ายบุญกุศลมันก็หนักด้วยเหมือนกัน เข้าใจไหมมันเหมือนเป็นตัวดึงกันอะ ดึงกัน แบบนี้ดีนะ บางคนไม่มีตัวดึงเลยนะ แทบจะอย่างที่แม่หมอเปิดไปราศีมังกรน่ะ นะ น้อยมากตัวที่จะดึงคือแบบส่วนใหญ่เป็นแบบโดนเขาปั่นหัวได้ง่ายมาก แต่ของคุณน่ะ โดนบ้างไม่โดนบ้าง โดนบ้างไม่โดนบ้างแบบเนี้ย หลงไปทำบ้างไม่หลงบ้างเนี่ยของคุณจะเป็นแบบนี้นะคะ บางทีก็มีจิตใจที่เคลิบเคลิ้มนะคะ คล้อยตามไปตามอารมณ์ละมุนละไมสุนทรี อารมณ์แบบทางศิลปะศิลปินแบบนี้ก็คือเรียกว่าความหลงนะ แม่หมอจะบอกให้มันเป็นอยู่ในกลุ่มโมหะจริตนะคะ บางทีก็คือในเรื่องของความรักก็อาจจะรักเยอะแบบนี้ก็ได้เนี่ยนะคะกฤษณะเหล่านางโคปีอ่ะชื่อก็บอกแล้วมีรักหลายคนในเวลาเดียวกันแบบนี้ก็ได้ บางทีหลงเกี่ยวกับเรื่องของความรักหลงทำผิดแบบนี้ก็ได้นะ การหลงในเรื่องแบบนี้บางครั้งไปเป็นมือที่สองมือที่สามเขาก็ได้ หรือว่าคบกันหลายคนนู่นนี่นั่นน่ะแบบนี้ได้เช่นกัน นะคะไพ่ใบนี้ก็ดีนะคะไพ่นารายณ์บารจีเนี่ยนะคะมีเลข5ขึ้นมาก็บ่งบอกถึงในเรื่องของสติด้วยเหมือนกันเดี๋ยวคุณจะมีเลข5นี่ก็5เห็นไหม นะคะ แต่นี้5 6มันแม่หมอถึงได้บอกไงว่าบางสิ่งบางอย่างมันดึงกัน บางคนยังหลงอำนาจเงินอยู่ ยังหลงความร่ำรวยนะ หลง ชื่อเสียง หลงทรัพย์สินเงินทองความสำเร็จหลงโลกอะยังหลงอย่างนี้อยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าบางช่วงเหมือนกับว่าช่วงหลงก็หลง ช่วงมีสติก็มีสติ มาดูกันต่อนะคะ อำนาจอสูรร้ายในตัวคุณ5ใบสุดท้ายสำหรับนี้นะมาดูกันนะคะ โอ้โหสีดาลุยไฟ โอ้โห เทวาประทานพร แล้วก็พระแม่มนสาเทวีนะคะ เป็น8มาอีกแล้ว ราหูมาอีกแล้ว 83 69 สุดท้ายอะไร 71 โอเค นะคะ เดี๋ยวเรียงไพ่ก่อน <laughs> ชาวราศีกุมลัคนากุมนะ มีวาสนาบารมีหรือมีของเก่ามาดีจริงๆแหละ มันถึงทำให้คุณแบบสุดท้ายคุณจะลุ่มหลงขนาดไหนคุณก็พบแสงสว่างได้ คุณก็ กลับมาประพฤติปฏิบัติดีได้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่บางทีมันเป็นเรื่องของโทสะจริตนะ ความโทสะจริต ความโมโหโทโสนะคะ อารมณ์ตรงนี้บางครั้งมันทำให้กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะลุยเนี่ยแบบนี้เป็นต้นนะคะ ตรงนี้แหละที่จะทำให้ถูกกิเลสปั่น หรือจะทำให้ถูกอำนาจของอสูรร้ายน่ะ ปั่นหัวคุณนะคะ ให้ทำให้คุณเป็นคนที่มุทะลุดุดันใจกล้าร้อนแรงนะคะใจกล้าร้อนแรงแบบพร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะฟาดฟัน พร้อมที่จะระเบิดนี่ เห็นไหมสีดาลุยไฟแปลว่ากล้ามากนะ คะ นี่แหละถ้าสมมุติว่าใครมายั่วยุตรงนี้จะโดนปั่นง่าย <laughs> นะ โดยเฉพาะอะไรอะความโกรธอะถ้าเกิดว่าโดนเรื่องความโกรธนี่จะลุกฮึบเลยจะเป็นอาการนั้นนะ จะปั่นง่ายสุด จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็พลังของอสูรร้ายตรงนี้บางครั้ง มีสภาวะที่ทำให้คุณคิดเยอะเครียด กลัดกุ้มร้อนลนกระวนกระวายใจเนี่ยจะเป็นอาการนั้นจะเป็นอาการของโทสะจริตนะคะ อาการกระวนกระวายจิตใจ อาการแบบหงุดหงิดแบบเนี้ย ร้อนอกร้อนใจอยู่ตลอดเวลา บางทีก็มีเรื่องมีราวนะคะ เนี่ยเวลาเขาปั่นหัวให้คุณมันจะมีเรื่องง่ายเอาง่ายๆนะ แต่สิ่งที่แม่หมอเห็นเนี่ยชาวกุมอ่ะโชคดี คุณจะมีอะไรเบรกอยู่หลายๆอย่าง มีไพ่เทวาประทานพรขึ้นมาบ่งบอกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะบางครั้งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเตือนสติคอยยับยั้งชั่งใจคุณแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะที่จะช่วยเหลือคุณให้แบบว่า ไม่ถูกอำนาจ ปีศาจร้ายอำนาจอสูรร้ายเข้าครอบงำได้ง่าย จะเป็นแบบนั้น แล้วไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงในเรื่องของ Six Sense ด้วย ซึ่งในเรื่องของ Six Sense ในเรื่องของญาณสัมผัสอะไรพวกนี้มันก็เหมือนกับที่แม่หมอพูดไปนั่นแหละว่า คุณฝึกบำเพ็ญเพียรเจริญในเรื่องสติและเจริญในเรื่องของปัญญามาตั้งแต่อดีตนะคะ คุณมีบุญกุศลตรงนี้มามาก เพราะฉะนั้นเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันทำให้มาช่วยเหลือคุณในด้านนี้แหละ รู้ล่วงหน้าการรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองเนี่ยสติเนี่ยจะทำให้คุณรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองจะเป็นแบบนั้นนะกุมอาจจะไวนะคะ ถ้ากุมยิ่งมาฝึกนะมาฝึกเกี่ยวกับการเจริญวิปัสสนากรรมฐานกุมจะไวมากเลยนะในเรื่องของการรู้เท่าทันอารมณ์ คุณมีตัวเบรกเยอะมากเลยนะคะ เยี่ยมต้องบอกอย่างนี้ มีไพ่พระแม่พระนสาเทวีขึ้นมานะคะไพ่ใบนี้ก็ยังมีราหูอีกเช่นเดียวกัน ไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกถึงในเรื่องของ ความใจร้อน ความใจร้อนความลุ่มหลงมัวเมาการหลอกลวงการกลั่นแกล้งนะคะ การกลั่นแกล้งกลั่นแกล้งคนอื่นอย่างเงี้ยหลอกลวงคนอื่นแบบนี้เป็นได้หมดเลยนะคะ เอกสารคดีความการทะเลาะเบาะแว้งการหาเรื่องคนอื่นแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะแม่หมอจะบอกว่าสิ่งที่แม่หมอพูดไปบางคนเป็นแต่ละอย่างไม่เหมือนกันบางคนไม่ได้เป็นซะทุกอย่างนะคะแม่หมอต้องบอกอย่างนี้ก่อนมันเป็นดวงรวมนะคะเพราะฉะนั้นแม่หมอต้องพูดแต่ละอากัปกิริยาอาการของไพ่แต่ละใบขึ้นมาทั้งหมดมันไม่ได้สามารถจะเจาะจงเป็นทีละคนได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องพูดแบบนี้ เนาะเพราะฉะนั้นการดูดวงรวมถึงได้บอกว่ามันจะมีทั้งตรงบ้างและไม่ตรงบ้างกับคุณเพราะว่ามันเป็นพลังงานของคนอื่นๆที่เข้ามาดูเนี่ยมันรวมกันไปหมดเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะบางคนที่แม่หมอพูดบอกว่าการหลอกลวง คนอื่นอย่างเงี้ยบางคนก็ไม่ได้ไปหลอกลวงใครแต่ว่าเพียงแค่เป็นคนใจร้อนลุ่มร้อน อารมณ์ร้อนโกรธง่ายหายเร็วจะเป็นอารมณ์แบบนั้นนะแต่สำหรับบางคนก็คืออย่างที่แม่หมอบอกไปอ่ะบางคนเป็นนักหลอกลวงต้มตุ๋นคนอื่นก็ได้บางคนแบบเป็นชอบแกล้งคนอื่นแบบนี้ก็ได้ มันแล้วแต่คนนะแล้วแต่คนจริงๆแบบนี้ ชาวราศีกุมลัคนากุมเวลาโมเมาลุ่มหลงนี่จะลุ่มหลงในเรื่องของความรักด้วยนะ จะลุ่มหลงเพ้อฝันเกี่ยวกับในเรื่องของความรักทั้งกลางวันทั้งกลางคืนจะวนลูปอยู่อย่างนั้นอ่ะจะเป็นอาการนั้นนะคะในเรื่องรักจะเป็นแบบนี้ลุ่มหลงมัวเมา เกี่ยวกับความรักแรงกล้า <laughs> ต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะ ด้วยความใจร้อนของชาวราศีกุมลัคนากุมเนี่ยจะสามารถทำเรื่องเดือดร้อนให้กับชีวิตของคุณได้เสมอๆเหมือนกับว่าจะมีชีวิตอยู่ก็ด้วยความเดือดเนื้อร้อนใจแบบนี้นะคะไพ่ใบนี้ก็ยังบ่งบอกถึงความใจร้อนความเดือดร้อนอยู่ดีนะคะเนี่ยมันจะเป็นอาการนั้นด้วยนะบ่งบอกถึงความมืดมนอนธการด้วยนะคะเห็นไหมไพ่จะมืดๆครึ้มๆไปหมดเลยก็บ่งบอกถึงว่าเวลาที่อสูรร้ายในตัวคุณแผงฤทธิ์น่ะชาวกุมก็ไปสุดเหมือนกันนะก็ไปสุดเหมือนกันเนี่ยจะเป็นแบบนี้มาดูกันต่อที่ไพ่อีกหนึ่งสำรับนะคะมาดูซิว่าสำรับนี้จะบอกอะไร อำนาจอสูรร้ายในตัวชาวราศีกุมลัคนากุมมาดูกัน บางคนมาถามแม่หมอว่าอยากจะให้แบบ <laughs> อำนาจอสูรร้ายมันออกไปจากตัวจะทำยังไงเจริญวิปัสสนากรรมฐานอย่างเดียวเลยเจริญสติอย่างเดียวเลยนะคะมันคือการเท่าทันอารมณ์นะคะมันคือการรู้ความคิดรู้อารมณ์แบบนี้เป็นต้นนะ รู้ความคิดคิดดับมันจะทำให้ไม่ก่อเกิดภพชาติ มาดูต่อใบแรกสีวลีเลยสุดยอดแม้ชาวกุมอ่ะนะคะบอกแล้วว่าทำมาดีโดยเฉพาะในเรื่องของปัญญานะคะดูต่อ คือเรียกว่าอำนาจอสูรร้ายไม่สามารถทำได้ยาวนาน แต่ทำได้เต็มที่เข้าใจตรงนี้ปะเพราะมันมีไพ่ที่แบบเต็มที่ขึ้นมาเลยนะ เวลาให้ผลเต็มที่เลยทำออกให้คุณออกฤทธิ์ออกเดชเต็มที่เลยทำสิ่งชั่วเต็มที่เลย แต่ไม่ได้ตลอดไป เข้าใจตรงนี้เนาะเพราะว่าคุณมีของเก่ามาเยอะ คุณมีของดีมาเยอะนั่นเอง มีสติมาเยอะ นางกวักนะคะ มาดูต่อ แม่หมอต้องพูดบางอย่างพูดซ้ำๆย้ำๆนะคะ เพราะว่ามีบางคนไม่เข้าใจเนาะ ก็ไม่ได้อยากพูดซ้ำนะ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ แต่ก็ต้องพูดนะคะ เพราะว่าบางคนไม่เข้าใจจริงๆอ่ะ มาดูกัน <coughs> โห เรียกว่าถ้าทำความดีนี่จิตเป็นกลางเร็วมากเลยนะคะ จะเป็นแบบนั้นเลยวางใจเก่ง วางใจเร็วด้วย กุมสามารถทำได้ดีเนี่ย มีไพ่ใบนี้เห็นไหมธิดามารก็คือกิเลสยั่วยวนยั่วยุนี่แล้วภาพบนคืออะไรนะ ประพฤติปฏิบัติธรรมมีพระมีโยคีนะคะ ฟังเทศฟังธรรมประพฤติปฏิบัติธรรม แต่ว่าธิดามารก็คือโลภะโทสะโมหะยังมีอยู่ไหมมีอยู่นี่แบบนี้เป็นต้น แม่หมอถึงได้บอกว่าถ้าคุณมาทำต่อนะคะ โอกาสในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติบรรลุธรรมนี่สูงมากๆนะชาวกุมนะคะ เปิดมาเนี่ยรู้เลยเยี่ยมเลย จะเป็นแบบนั้นนะคะ จะสังเกตว่าเลขที่คุณขึ้นมาจะเป็นเลข5ก็ขึ้นมาเยอะนี่ก็5 5 และทุกๆใบจะมี5แต่ก็จะมีราหูแทรกเข้ามาอยู่ตลอดเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นนะคะ แต่ตัวดึงคุณเยอะนะคะ มีพระศิวลีขึ้นมาไม่ต้องพูดถึงก็คือในเรื่องของปัญญาแล้วก็ของเก่าที่ทำมาดีนั่นแหละนะที่จะมาดึงคุณต่างๆนะจิตคุณจะปล่อยวางจิตคุณจะเย็นจิตคุณจะราบเรียบแล้วเป็นกลางได้ง่ายมากๆเวลาเข้ามาทางเนี้ยนะ <coughs> มีเทพจันทร์ขึ้นมา อย่างที่บอกบางเวลาเหมือนจะอ่อนไหวก็อ่อนไหวไปเลยกุมเป็นแบบนั้นจริงๆบทจะอ่อนไหวไหลตามกิเลสไหลตามอำนาจอสูรร้ายก็ไหลตามเขาไปเลยแบบนี้ โดยเฉพาะเรื่องโทสะนะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ มาดูกันต่อค่ะ อำนาจอสูรร้ายในตัวคุณ เจ็ดนาลีพันหลัก แม่ย่านาง โอ้โห พระเกศนะคะ พระเกศคือดาวบุญนะ บุญเก่า แล้วมีพระศุกร์มาอีกแล้ว นี่ก็เหมือนดาวศุกร์เหมือนกันนะคะ กุมจะชอบอะไรที่แบบรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ชอบรูปสวย รสอร่อย สัมผัสนุ่ม กลิ่นหอม จะชอบไปทางนี้เยอะมากนะคะ มีขึ้นมา2ใบเลย เนี่ย มันจะบ่งบอกถึงตัวตนของคุณด้วยว่าคุณมีในเรื่องของหลงทางนี้แหละนะ แต่จะมีสติดึงทุกครั้งคุณดูน่ะ เห็นไหมสิ่งที่คุณทำมามันดีแล้ว sixth sense แรงด้วยนะคะ sixth sense จะแรง แล้วก็มีไพ่ใบนี้ขึ้นมานะเกี่ยวกับในเรื่องของความเมตตาเนี่ยนะคุณมีในเรื่องของคุณงามความดีที่คุณเคยสร้างไว้นะคะความเมตตาการกราบไหว้บูชาเนี่ยกุมมักจะมีตรงนี้นะคะเลยทำให้ อย่างที่บอกแหละนะของเก่ามันส่งผล จะเป็นแบบนี้เลยนะคะมีไพ่เนี่ยเห็นไหมดาวบุญนะคะดาวบุญดาวเกตดาวเกตดาวบุญดาวที่เป็นสิริมงคลกับชีวิตขึ้นมาเพื่อทำให้คุณแบบมันไม่มืดมิดน่ะมันไม่มืดมิดจริงๆมีพระแม่โพธิ์ศพขึ้นมาด้วย นะคะ พระแม่โพธิ์ศพนะเป็นไพ่ดีๆทั้งนั้น มันเกี่ยวกับในเรื่องของจิตสำนึกด้วยนะคะชาวกุมเนี่ยมีลึกๆแล้วมีจิตสำนึกของคุณงามความดีความกตัญญูอยู่ในจิตในใจ บางครั้งจะทำอะไรที่ผิดบาปหรือสิ่งไม่ดีมันก็จะระลึกได้เร็วอ่ะมันจะเป็นแบบนั้นเอ้ยไม่ทำดีกว่าอะไรเงี้ยบางคนอย่างนั้นเลยนะแต่มันก็แล้วแต่ช่วงเวลาแม่หมอต้องบอกงี้ก่อนแล้วแต่คนด้วยบางคนถึงแบบ เวลาอสูรร้ายมีฤทธิ์มากก็ดึงไปเลย แต่เดี๋ยวก็จะกลับมาได้มันจะเป็นอย่างนั้นด้วยนะ แต่บางคนถ้าโมหะเยอะมากๆดึงไปเลยแล้วไปยาวเลยกลับมาไม่ได้อาจจะใช้เวลาถ้าจะกลับมาได้ก็คือใช้เวลาที่นานมากๆแทบจะทั้งชีวิต แบบนั้นนะคะ มาดูกันต่อ5ใบสุดท้ายนะคะมาดูกันนะอำนาจอสูรร้ายในตัวคุณ ปอบ พระอาทิตย์64พระสกัน แม่ตะเคียน คุณมีความแกร่งคุณมีอำนาจในตัวเอง คุณมีอำนาจในตัวเองเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่าง ความชั่วเนี่ยมันครอบงำไม่ได้นานจริงๆที่เห็นนะเป็นอย่างนั้นเลยนะคะ ครอบงำคุณไม่ได้นานคุณเห็นไหมไพ่ใบนี้คือยืนเหนือมารนะยืนเหนืออวิชชาหรือยืนเหนือกิเลสเนี่ยเห็นไหมยืนเหยียบมารเหยียบอวิชชามันคือกิเลสมันคือความมัวเมาลุ่มหลงแบบนี้เป็นต้นเนี่ยคุณจะชนะตรงนี้อยู่บ่อยๆชนะเรื่อยๆแล้วแถมติดกับไพ่พระอาทิตย์ด้วยนะเลขหนึ่งบ่งบอกถึงในเรื่องของสตินะ นะพระอาทิตย์เนี่ยนะคะ บางคนก็ไปลุ่มหลงเกี่ยวกับพวกคุณไสยมนต์ดำ นะคะบางคนชอบทางด้านนี้นะแต่สุดท้ายก็จะมีสติกลับคืนมาเลิกได้ เลิกได้ตัดได้ปล่อยได้วางได้จะเป็นแบบนี้มีเท้าตะรดขึ้นมาบ่งบอกถึงอำนาจวาสนาบารมีเก่ามาดีมากๆนะคะ เป็นแบบนั้นนะ มีอำนาจมีบุญมีพระแม่ตะเคียนขึ้นมาด้วย นะคะ มีอำนาจในตัวเองอะเอาง่ายๆนะ โอเคก็ประมาณนี้แหละนะสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะแม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะรวมไปถึงคอมเมนต์ขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ